สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตการใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับ โดยที่ใช้ลวดนะครับเป็นใบตัดนะครับผม หลายๆท่านนะครับอาจจะเคยเห็น มี เพื่อนๆทำคลิปลง YouTube นะครับโดยที่ใช้ลวดตัวนี้ตัดหญ้านะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าใช้ลวด ตัดหญ้า แล้วมันจะเป็นเช่นไรนะครับผม เดี๋ยวก็ นี่นะครับใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม มาครับเดี๋ยวผมจะนำ ลวดตัวนี้นะครับไปทดลองตัดหญ้าให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองตัดหญ้านะครับเดี๋ยวก่อนตัดเรากดทดลองใช้งานก่อนนะครับ นี่ครับการหมุนใช้งานนะครับก็ปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดด้วยเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ iMac นะครับมาทำการทดลองให้ดูนะครับผม อ่านี่นะครับเราตัดต้นไม้ เล็กๆนะครับก็ ลวดของเรายังปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขยับไป ตัดต้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่เลยครับพอเราไปตัดต้นใหญ่นิดเดียวนะครับ ลวดที่ผูกติดอยู่เส้นหนึ่งขาดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่เหมาะที่จะเอามาใช้งานกับเครื่องตัดหญ้านะครับผม อันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลวดตัวนี้นะครับ ขาดแล้วกระเด็นมาหาเรานะครับก็จะทำให้บาดเจ็บได้นะครับผมนี่นะครับเพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะเอาลวดมาตัดหญ้านะครับผม นี่นะครับดูไว้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะมาทดลองสายรัด cable tie นะครับหลายๆท่านอาจเคยเห็นว่าเขาเอาสายรัด cable tie มาทำกันนะครับแล้วมันจะเป็นเช่นไรนะครับมาเดี๋ยวรอติดตามรับชมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองให้รับชมนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้งานนะครับผมลวดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทดลองสายรัด cable tie ครับ